วิธีการทำเสน่ห์ของคุณตาเวียงเนี่ยมีกี่รูปแบบครับ แล้วก็ทำยังไงบ้าง
เสกเกลือใส่โอ่ง
ครับ
ใส่โอ่งน้ำมัน
ครับ
ให้มันกิน
อืม
ไอ้นี่กินรักทั้งครอบครัวคนนอกบ้านก็แล้วแต่หอยได้มากินในโอ่งนั้น
โอ่งนั้น ก็จะรักเรา
รักเราหมด
ที่นี่คือบ้านหลังหนึ่งในเมืองเสียมเรียบหรือเสียมราชประเทศกัมพูชานะครับ ราวๆสามร้อยกิโลเมตรจากกรุงพนมเปญซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมรดกโลกนั่นก็คือปราสาทนครวัดหรืออังกอร์วัดมากนัก พิธีกรรมความเชื่อของหมอเขมรที่สมบูรณ์แบบ จะต้องทำในปราสาทอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับเพราะเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เช่น บริเวณส่วนหนึ่งของนครวัดนครธมหรือปราสาทบายน แม้แต่ในปราสาทเขาพระวิหารปราสาทเขาพนมรุ้งที่มักมีข่าวว่าจะมีผู้คนลักลอบเข้าไปทำพิธีกรรมจนมีบางส่วนของโบราณสถานต้องชำรุดและเสียหายไปครับ ส่วนหมอเขมรคนนี้มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าสายชน นับเป็นหมอเสน่ห์เขมรชื่อดังของประเทศกัมพูชา เขาร่ำเรียนวิชาอาคมเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์มาตั้งแต่อายุแปดขวบ คนเมืองเก่าชาวเขมรในเสียมราชนั้นเชื่อกันว่าหมอคนนี้คือของจริง ที่ขลังที่สุด บ่อยครั้งที่เขาจะทำพิธีสำคัญให้กับเหล่าบรรดาเศรษฐีคนรวยชาวเขมร หรือแม้แต่ชาวไทยที่บากบั่นเดินทางไปหาเขาถึงบ้านครับ ผู้คนจำนวนมากมายเดินทางมาหาหมอเสน่ห์สายชนถึงเมืองเสียมเรียบเพราะเชื่อว่าสามารถเสกมนต์คาถาเมตตามหานิยมให้คนรักคนหลงโดยเฉพาะสีผึ้งมหาเสน่ห์ที่ทำมาจากกระดูกผีพรายน้ำลายหมาบ้าว่านร้อยแปดชนิดผสมกับน้ำปลักควายและบริกรรมคาถาต่อเนื่องยาวนานจากคืนแปดค่ำไปจนถึงคืนสิบห้าค่ำ
ពាន់ព្រះអង្គព្រមទាំងព្រះមហាឥសីទាំងប្រាំពាន់ព្រះអង្គព្រមទាំងសម្ដេច
หมอสายชนบอกกับผมว่าให้ใช้สีผึ้งทาคิ้วทาปากแล้วตั้งเพ่งจิตไปหาคนที่รักคนที่หมายปองอธิษฐานตามใจปรารถนาห้ามพูดกับใครก่อนที่จะเจอคนที่หมายปอง ข้อปฏิบัติสำคัญก็คือต้องรักษาศีลห้าห้ามกินมะเฟืองและปลาตะเพียนรวมถึงของที่เหลือจากการเซ่นผีไหว้เจ้าเพราะสีผึ้งจะเสื่อมความขลังลงได้ครับ
នៅនៅថែសាទាំងបីរយសាមសិបប្រាំមួយភ្នំព្រមទាំងបរមីទសបរមីសម្ដេចព្រះគ្រូថែសាចក្រវាលលោកចម្ពោះទ្វីបទាំងអស់សូមបរមីទសបរមីសម្ដេចព្រះគ្រូនៅនៅថែសាបាភ្នំកលែងព្រមទាំងសម្ដេចព្រះគ្រូនៅថែសាអ្នកសច្ចាំងប្រាំពាន់ព្រះអង្គព្រមទាំងព្រះមហាឥសីទាំងប្រាំពាន់ព្រះអង្គព្រមទាំងសម្ដេចគ្រូថែសាចក្រវាលលោកព្រមទាំងសម្ដេចគ្រូថែសាចក្រវាលភពទាំងសម្ដេចគ្រូថែសា
นอกจากสีผึ้งแล้วยังมีแผ่นทองลงยันต์สั่งรักเขียนคาถากำกับพร้อมชื่อของเราพกพาไปทุกที่ใช้สำหรับเจรจาธุรกิจการค้าหรือเข้าหาเพศตรงข้ามทำให้เกิดความรักความเมตตาในตัวเราครับ และคาถามหาเสน่ห์ที่ทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้จักต้นตำรับจากหมอเขมรคือการเขียนสาริกาลิ้นทองครับ คาถาอาคมจะถูกเสก
វេកៈឧកសវេនាស្ដេចព្រះប្រាំព្រះអង្គព្រះសមង្គដមតាមថ្នាំវិមដៈកលកតាំងតាំងស្វាហៈ
ถูกเป่า ถูกสักลงบนส่วนสำคัญของร่างกายให้มนต์เสน่ห์ซึมลึกเข้าไปในเรือนร่างผู้คนพบเห็นก็จะเกิดความนิยมชมชอบรักใคร่ทั้งหญิงทั้งชายสาวแก่แม่ม่ายก็จะลุ่มหลงเจ้านายเมตตาความรักดีการงานดีการเงินก็จะดีไปด้วยครับ อีกมุมหนึ่งในจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ตามสืบเพื่อพบกับหมอเสน่ห์ชื่อดังแห่งภาคอีสานที่ว่ากันว่ามีสาวรุ่นใหญ่หลายคนยอมลงทุนเดินทางไกลจากกรุงเทพมหานครเพื่อให้หมอเสน่ห์คนนี้ทำพิธีเรียกให้คนรักกลับคืนมาครับ
รู้จักบ้านลุงเวียงไหมครับ ซอยนี้ก็ได้ซอยนี้เลย อ๋อขอบคุณมากครับ
อ่า ธรรมัสวนะกาโลอายังปทันตาสาธุกาสารตนังกโร ไงแน่ไทยเจียงเลยล้อแน่ไทยเจียงเลยบานแน่ไทยเจียงเลยกระตุงกลมไอ้เจียงเจียงเจียงทาเจียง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 ทง
ท่านผู้ชมครับว่ากันว่านะครับการทำเสน่ห์สามารถทำให้คนที่เราไปแอบชอบมาหลงรักเราได้นะครับหมอเวียงนี่นะครับเป็นหมอเสน่ห์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับ ว่ากันว่าแกสามารถทำเสน่ห์ได้ทุกรูปแบบแต่ว่าเดี๋ยวจะลองปรึกษาหมอเวียงดูนะครับว่าสามารถทำได้จริงหรือเปล่าครับ
จอมโมจำนมกนองตีกำแรงนี้คือเตรากา ลาภานุสเมยาคาคันธปนาคาติคันตาสันติยานิปไหนพุทธังมัตธมังมัตสังฆังมัตมัตถะในเทือน เอ็มตีเอทั้งสี่วัน
วิชาเด็ดของหมอเวียงสวรสคือการผูกหุ่นครับ
ใช่เชื่อเลยเห็นจริงตัวนโมพุทธายะเอหิเอหิมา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 ลงมาอย่างไง
หรือในภาษาชาวบ้านก็คือ การแก้ปัญหาสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้ง
ไปนานไปไม่นานก็แล้วแต่
ไม่ยอมกลับมาอยู่ด้วยกัน วิธีการทำก็คือ การนำหุ่นไม้มาผูกกัน แล้วเสกบริกรรมคาถาสะกดจิตใจให้กลับมาอยู่ครองรักกันดังเดิม
มามาเอเกสังอิมิสังเอเกเอ๋ยเสสิสาธุสุสาเคเคโสโสมาเรในเทือน
หรือนอกจากการฝังหุ่นแล้ว ขอเพียงแค่นำรูปถ่ายของเราและคนที่หมายปองมามัดตรึงไว้ด้วย ก็สามารถทำเสน่ห์
เขามาเด้อ
ตามแบบฉบับของหมอเวียงได้เช่นกันครับ
ไปเดี๋ยวนี้ ไปวันนี้เลยไปเดี๋ยวนี้เลย
คุณตาครับวิธีการทำเสน่ห์ของคุณตาเวียงเนี่ยมีกี่รูปแบบครับแล้วก็ทำยังไงบ้างครับคุณตา
มันมีสี่ห้ารูปแบบครับ
ครับผม
แบบที่หนึ่ง
ครับ
เจิม
ครับ
ตัวนะ ณหน้าท้อง
ครับ
ทีนี้ก็ว่าคาถามีทองอยู่สามแผ่นหน้าผาก
ครับ
แล้วก็ว่าไปว่าไปจนหมดทองสามแผ่น
ครับ
ทีนี้ก็บรรจุด้วยคาถา
ครับ
คาถาไม่ได้ว่านะ
ครับ
อ่า ทีนี้ว่าไปคลึงไปคลึงมาพอละลายหมดก็บรรจุคาถา
ครับ
บรรจุคาถาเสร็จแล้วก็เรียกเรียก บริโภคคนที่รักใครอะไรใครนี่นะ
ครับ
ต้องมาบรรจุในยันนั้นในในหน้าผากนั้นบทที่สาม
ครับ ครับ
ถ้า <coughs> ผัวเมียไม่ถูกกัน
ครับ
แล้วก็มีบทหนึ่งอีกทำน้ำมนต์
ครับ
เอาน้ำมนต์มาก็สวดเลย
อันนี้คือเสกน้ำมนต์
นะน้ำมนต์ไอ้ส่วนน้ำมนต์ครับ
เสกน้ำมนต์ อืมเอาไปให้เขาเอาไปให้เขาดื่ม
แม่ยายก็ชอบถ้าผิดกับแม่ยายแม่ยายได้กินแม่ยายก็รักหมดเลย
แม่ยายกับ อ๋อที่ไม่ถูกกันหรือว่า
อ่าที่
ลูกสะใภ้กับแม่ผัวไม่ถูกกันอันนี้ก็ได้เหมือนกันบทที่สามแล้วครับคุณตาเป็นยังไงครับ
ครับครับครับ อ่าบทที่สามคือไม่ได้เจิมไม่ได้ลงยันอะไรหน้าผากเลย
ครับ ครับ
บทที่สามคือใช้ขี้ผึ้งอย่างเดียว
ครับ
แล้วเอานิ้วมือคิ้วมา
ครับ
แล้วก็มานวดแล้วก็ว่าคาถา
ครับ
พุทธังคนในจักรวาลไอ้นี้ก็ถ้า
ครับ
อันนี้มหานิยมทั่วไป
ครับ
พูดกับใครก็ได้โดยไม่จำกัด
อ๋อก็คือ
ถ้าพูดทางนายนั่นเอ๋ยเมตตา
ครับ
ต้องไปพูดกับไอ้นายกนายขอที่เราบ่งชื่อเขานี่แหละ
อ๋อต้องเอาสีผึ้งมาทาปากเหรอฮะหรือว่ายังไง
เออ เอามาทาปาก
อ๋อ
ทาปากแล้วก็ทาคิ้วแล้วก็เสยผม
ครับ อืม
สามทีแล้วก็ตบตรงนี้สามทีกระด้นเนี่ยสามที
ครับ
แล้วก็ไปเลยบทที่หนึ่งที่เสกขี้ผึ้งทาเป็นเสน่ห์มหานิยมนี้
ครับ
เสกแต่ขี้ผึ้งอย่างเดียวไม่ต้องเจิมอันที่สี่คือเสน่ห์มหานิยม
ครับ ครับ
ละลวยทั้งจิตละลวยทั้งใจต่างหาก
ครับ
ไอ้บทที่สี่เนี่ยละลวยทั้งจิตละลวยทั้งใจ
ครับ
เอาเกลือเจ็ดก้อนตักน้ำมาใส่ ใส่ ขัน
ครับ
แล้วก็ใส่เกลือสักเจ็ดก้อน ก้อนเล็กๆนะไม่ใช่ก้อนใหญ่เข้มนะ
ครับ
แล้วก็เอามาเสกน้ำมนต์ คาถามันก็คือว่า เสกเกลือใส่ใส่ใส่โอ่ง
ครับ
ใส่โอ่งน้ำมัน
ครับ
ให้มันกิน
อืม
ไอ้นี่กินรักทั้งครอบครัว
อ๋อใส่โอ่งน้ำแล้วคนในคนที่บ้านที่ได้กินโอ่งในน้ำในโอ่งนั้น
อ่าครับว่าคนนอกบ้านก็แล้วแต่หอยได้มากินในโอ่งนั้น
ก็จะรักเรา
รักเราหมด
ครับ
อ่าอันนี้เห็นประจักษ์จริงครับ
คุณ อันไหนที่คนมาทำมากที่สุดครับ คุณตาครับ
ผู้คุณเนี่ยครับ
ผูกหุ่น
ก็เจิม
ผูกหุ่นก็เจิม
หุ่นก็เจิมอีกเท่ากันมาระยะเดียวกันเลย
ครับ คือมาพอๆกันเลย
ไม่ขาดสาย ไม่เป็นสีตาโอแลเป็นสีในในตามเป็นสีแปลกามารยามามาเขาแก่ก็เริ่มโลกแม่วัวก็เริ่มประสาทแม่พระบาทก็เริ่มข้าวประลองไม้หญิงชายบ้านเหนือบ้านใต้อมิเจ
พิธีกรรม สักรูป เขียนยันต์ ลงณหน้าทอง และสาริกาลิ้นทอง เป็นเหมือนวิชาพื้นฐานสำหรับการทำเสน่ห์ครับ
ไงแน่ไทยเจียเมลอคะแนไทยเจียเมบานคะแนไทยเจียเล็กเล็กเบิ่งอันเชิญคุณครูคาครูครูตูครูทม
แต่สำหรับหมอเวียง นอกจากจะเสกมนต์คาถาลงบนตัวคนแล้ว ยังเสกวิชาอาคม มหาเสน่ห์ลงบนเครื่องสำอางของผู้หญิง
จอมโมจนมกนองตีกำแรงนี้กิตเรากาโกนกากิโยโมโยแบบโยบัดเขาแก่ก็เริ่มโลกแม่วัวก็เริ่มประสาทแม่พระบาทก็เริ่มข้าวประลองไม้
และหมอเวียง ยังการันตีในความขลังคาถามหาเสน่ห์ของตัวเองอีกด้วยครับ
หญิงชายบ้านเหนือบ้านยั่งยืนครับไม่มีวันเสื่อมถ้าปลุกเสกทุกวันเราพยายามทุกวันของนั้นมันก็ขลังทุกวันไปเออวางเฉยๆนั่นเสื่อมครับเสื่อมคือว่าวิญญาณมันไม่มีอยู่ วิญญาณมันบินกลับมาเดือนหนึ่งสองครั้งพยายามของนั้นขังตลอด
หมอเวียงสวรสคนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ปีนี้แม้หมอเวียงอายุจะย่างเข้า หกสิบสาม ปีแล้ว แต่มีภรรยาอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ แต่ความรักของหมอเวียงนั้นจะเกี่ยวข้องกับการทำเสน่ห์หรือไม่ คงต้องแล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน official และทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ